ปีใหม่กันแล้วศึกอะไรก็ไม่รู้เสียงหน่อยเย่เย่เย่ ศึกกำปั้น <laughs> ว่าไปนั่น มาที่แชมป์ มาที่แชมป์ ไม่ทราบว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผม ดูเหมือนว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างในวันนี้นะฮะ ซึ่งคืนนี้มันจะเป็น ศึกแชมเปี้ยน US แชมเปี้ยนนั่นเอง และ แน่นอนว่าผมต้องรักษาแชมป์ไว้ได้แน่นอนไม่เชื่อคุณคอยดูสิ แล้วเทสึกะแก ผมเองตัวละคร <laughs> เป็นชื่อตัวละครที่สร้างขึ้นมาในเกมนะผม แกไม่มีวันเอาอะไรนะเอาเข็มขัดแชมป์ US Champion จากฉันไปได้หรอก ดีเจอาร์เป็นผู้สัมภาษณ์นะผม ซึ่งแมตช์นี้เป็น US Champion โอ้ มองแบบสายตา เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน <laughs> โอเคผมงั้นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมวยปั้มนะผม มวยปั้ม มาแล้วฮะ เปิดมาถึงก็แมตช์แชมเปี้ยน US เลยนะครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมของ Playthrough นะผมซึ่ง ยอมรับเลยว่าใช้อีมูเล่นแน่นอนนะ <laughs> เอ้า DQ ฮะสามารถเล่นของได้แต่เราไม่เล่นนะเราใช้ฝีมือล้วนๆเลย นี่ครับ การเปิดตัวของตัวกระผมเอง <laughs> เขาเป็นนินจาผู้ปิดบังใบหน้าและปิดบังทุกส่วน เดินมาอย่างเนิบๆเดินมาอย่างช้าๆเขาดึงถุงมือขึ้นสองข้างค่อยๆเล็กๆน้อยๆ เขาเดินมาอย่างมั่นใจ ผมตั้งยังกับชาวซุปเปอร์ไซย่า เขาเดินมากลางเวที ดูครับการเปิดตัวดูการเปิดตัว มันยังไงล่ะ <laughs> เป็นการเปิดตัวที่อลังนะ <laughs> กูต่อสู้ช่างมันนะ ตอนรับปีใหม่ฮะเรามาอยู่กับมวยปั้มเลย โดนไปหนึ่งท่าโดนไปหนึ่งท่ากระทืบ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  กระทืบไม่ต้องลุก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 โคไซไม่โดนโดนจับ โอ้โหจิ้มตา โอ้โห ตุ้ยหลัง ศอกกลับดีครับ เจอ spear เข้าไป ชักไหมชักไหม ไม่ชักโอ้ แก้ได้แก้ได้ฮะ แก้ได้เหมือนกัน ฟันคอก็ให้ Clothesline หัวนี่ทิ่มเลยทีเดียว กระทืบกระทืบกระทืบ ศอกเขาให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ แกได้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  มา ท่าอะไรไม่รู้เซตมะม่วง ตุยตุยตุย โอ้ยแกได้เหรอ ศอกกลับมาข้างหลังแล้ว เตะ เตะ เตะช่วง น่องเฮ้ยไม่ใช่น่องเลยเขาเรียกอะไรนะช่วงขา มาจับ เสยหลังหน่อยกดตรงคอเล่นๆกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำ จะต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้าทำไมต่อยหน้าทำไมต่อยหน้ามันจับมือ ตุยตุย ตุยตุยมาอยากกันนะเลยโชกสแลมโชว์หนึ่งรอบ I am number one จำไว้จำไว้กระทืบกระทืบกระทืบ ต่อยหน้าต่อยหน้า จับฟันคอ มีแบบให้ดูสามมุม กระทืบซ้ำกระทืบกระทืบซ้ำ ต่อยหน้าเหรอต่อยหน้าเหรอ ต่อยหน้าเหรอต่อยหน้าจับได้แล้ว ต่อยต่อย กระทุ้งอย่างแรงมา แขวนคอซะ ตูม นี่ในปั้มหรืออะไรเนี่ย กระทืบกระทืบ ตัวส้มแล้วสิเอา spear ไปเอา spear ไป ชักเดวๆเลย ชักกระเดวกระเดวเลยรู้สึก มาเจอ moveset นินจาหน่อย moveset นินจากดอะไรวะสายโอ moveset นินจา กดเลยดื้อๆ ติดเชือก ติดเชือกเหรอ ไป โคตรายหลบได้หลบได้ หลบได้มาผมล้ม <laughs> ล้มยืน เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย แก้ได้เหรอ แก้ได้เหรอสักเปียหนึ่งรอบเปียหนึ่งรอบ ไป รออยู่แล้ว Spinebuster มาเรียนจาก คาราเต้เตะหนึ่งทีเตะหนึ่งที กดเลย เบอร์แล้วเบอร์แล้ว2 3ครับ โอ้โหมีโจมตีด้วยเหรอเราไม่ดีกว่าเรารักสายโดด เย้แชมป์ครับชนะ ใสๆของเขิงนี่ไม่ต้อง เข็มขัดซุปเปอร์ไปแล้วโอ้โห เข็มขัด เข็มขัดง่ายเลยเย้มาแล้วหมุนตัว จำไว้ I am number one เจสสิก้า <laughs> ได้ไปแล้วนะเข็มขัดแชมเปี้ยน US แม่ยิบแอคเลยทีเดียวผมก็ต้องสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็มาเล่นให้ดูเฉยๆโอเคงั้นเดี๋ยวพบกันใหม่กับ อุลตร้าแมนนะผมเร็วๆนี้ฮะ สัญญาว่าเร็วๆนี้ไม่นานครับไม่นานไม่นานเกินรอครับผม สำหรับใครที่ติดตามอุลตร้าแมนอยู่นะผมก็อดใจรอกันนิดนึงฮะก็ใกล้จะถึงบทสรุปกันแล้วนะครับผมก็ต้องรอติดตามด้วยนะผมสำหรับนี้ก็ต้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะผมมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับผมที่ยังติดตามกันมาอยู่ไม่รู้ว่าผ่านมาเท่าไหร่แล้วนะผมแต่ก็ต้องขอบคุณจริงฮะ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย